สวัสดีผู้เข้ามารับชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักขนุนพันธุ์เพชรดำรงกันครับ
ดกมากครับ เกือบ50ลูกนะครับต้นนี้ ต้นนี้ประมาณ35ลูกนะครับ ต้นอายุ8ปีนะครับ สูง เกือบ4เมตรนะครับความสูง
สำหรับท่านใดที่มองหา ขนุนนะครับที่จะปลูกนะครับ พันธุ์เพชรดำรงนะครับ เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่ผมแนะนำให้ปลูกนะครับ ผมหวังว่าคลิปที่ผมนำเสนอต่อผู้รับชมไปนี้ คงเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย
ดกมากนะครับดกมาก อัปเดตคลิปใหม่ทุกวันอังคารนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ